สวัสดีค่ะพบกับช่องอีหล่าหมอนกิ่วนะคะ ทุกคนคะวันนี้เราจะพาทุกคน มาทำสูตรเด็ดน้ำตาลเคี่ยวนะคะ ก็จะเป็นสูตรน้ำตาลเคี่ยวนะคะ ไว้ใส่ยำใส่ส้มตำนะคะ สูตรนี้จะใส่ยำอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะพาทุกคนทำยำอร่อยๆนะคะยำกุ้งสดแซ่บๆให้ทุกคนด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ อันแรกค่ะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงประมาณ3ขีดนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลอ้อยนะคะ1กิโลค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นมะขามเปียกประมาณ2ขีด แล้วก็เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้สูตรเด็ดนะคะ น้ำตาลโตนดมาผสมด้วยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองแล้วก็หัวกระเทียมนิดหน่อยค่ะ3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าครึ่งลิตรนะคะ พร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรก เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลไปปั่นก่อนนะคะ เอาส่วนผสมไปปั่น ลงเครื่องปั่นเลยค่ะ การปั่นจะทำให้มันเหนียวข้นเป็นคาราเมลนะคะ ทุกคน ทุกคนก็เลือกน้ำตาลที่มัน เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ มันจะได้หอมนะคะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง ใส่หัวมันลงไปด้วย น้ำกระเทียมดองช่วยให้น้ำหวานกลมกล่อม แล้วก็กระเทียมช่วยหอมนะคะ มะขามเปียกเราจะไม่คั้นน้ำนะคะ เราจะปั่นลงไปรวมกันเลยค่ะ อันนี้แบบสูตรง่ายเลยนะคะ แล้วก็ปั่นรวมไปเลยคือ น้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็เกลือ เทรวมลงไปเลย เติมน้ำเปล่าค่ะ ประมาณครึ่งลิตรนะคะ โอเค แล้วเราก็จะเอาส่วนผสมทุกอย่างไปปั่นค่ะ ถ้ามันเยอะไปเราก็แบ่งปั่นทีละครึ่งก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน มันยังไม่ละเอียดละลายหมดไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราต้องเอาไปตั้งไฟอีกรอบเพื่อกวนน้ำตาลนะคะ เราก็จะได้น้ำตาลที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะโหทุกคนเนี่ยมันกำลังจะเป็นคาราเมลสีมันสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งไฟนะคะ ทุกคนอย่าใช้ไฟแรงนะต้องใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวจนกว่าทุกอย่างจะละลายนะคะแล้วก็ กลิ่นมะขามเปียกให้มันระเหยออกไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนทุกอย่างละลายแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะเดี๋ยวพักให้มันเย็นเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นให้มันเป็นคาราเมลนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำตาลเคี่ยวที่เราทำที่เอาไปตั้งไฟแล้วนะคะหลังจากที่มันเย็นมันจะไม่เป็นสีขาวๆนวลๆแล้วนะคะสูตรที่เขาทำให้มันเป็นคาราเมลก็คือเอามาปั่นนั่นเอง ถ้ามันเยอะก็ทีละครึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวปั่นกันเลยนะคะ โอเค สำรวจดูก่อนฮ่าฮ่าโอ้ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเทใส่ชามให้ทุกคนดูนะคะ ว้าว มันนวลเนียนเหมือนหน้าคนทำเลย เทรวมกันไปเลย ว้าว น่ากินมาก หอมอ่ะ มาค่ะทุกคน อดใจไม่ไหวแล้ว น้ำตาลเคี่ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาทุกคนมาทำยำกุ้งสดกินกันนะคะ ว้าว มันสูตรเด็ดจริงๆอยากให้ทุกคนลองมากเลยเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วค่ะ ตำพริกไว้นะคะพริกก็จะมีพริกแดงจินดา แล้วก็พริกขี้หนูสวนใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนเลย ใส่พริกลงไป ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะคะทุกคน วันนี้ กุ้งสดประมาณครึ่งโลเราใส่น้ำตาลเคี่ยว2กระบวย ตามด้วยผงนัว น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้า วันนี้ยำสูตรน้ำปลาร้าว้าว อุ้ยน่ากินอ่ะดูดิ เข้มข้นมาก น่ากินอ่ะทุกคน หอมอ่ะ ใส่มะนาวลงไป มะนาว3 ลูก เฮ้ย น่ากินอ่ะ น่ากินน่ากิน แซ่บมาก ใส่นี่ลงไปเลย หอมแขกแล้วก็ ผักชีฝรั่ง กุ้งสด ใส่ลงไป โอ้ยมันน่ากินอ่ะ ดูน้ำดิมันฉ่ำอ่ะดูดิ โอ้ดูกุ้ง กุ้งตัวใหญ่อ่ะ ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเตรียมจานเลยดีกว่าทุกคน สีมันเหมือนร้านอาหารดังเลยอ่ะ เหมือนร้านยำร้านดังเลยอ่ะดูดิ อยากให้ดูอ่ะน่ากินมากอ่ะ ไม่ไหวแล้วตักใส่จานเลยดีกว่า เทตรงนี้ เดี๋ยวนะ โหมันเหมือนยำร้านดังเลยอ่ะ นี่ แบบนี้เลยอ่ะ โอ้ยมันน่ากินนะ ขอชิม กุ้ง โอ้ แซ่บมาก หอมแก้ว ค่ะก่อนที่เราจะหนีไปกินยำเดี๋ยวเรามาสอนทุกคนเก็บน้ำตาลเคี่ยวก่อนนะคะ วิธีเก็บน้ำตาลเคี่ยวไว้ให้นานนะคะ ใส่ขวดไว้เลยค่ะ โห3 ขวดน่าจะไม่หมดนะคะทุกคน ยังไม่หมดเลยทุกคน ปิดฝาไว้ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนใส่ขวดไว้เรียบร้อยแล้ว ได้ตั้ง4ขวด4ขวดทำรอบเดียวก็เก็บไว้กินนานๆนะคะ ทุกคนทำแต่ละครั้งก็ให้มันคุ้มไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเก็บไว้ประมาณเดือนถึง2เดือนได้นะคะ ถ้าใส่ตู้เย็นเนี่ยแนะนำให้ทุกคนใส่เป็นขวดเล็กๆไว้นะคะ ให้เปิดฝาแล้วกินได้ประมาณ 3-4 รอบพอนะคะ เหมือนน้ำปลาร้าเหมือนกัน ถ้าใส่เก็บขวดไว้แบบเนี้ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า เปิดฝาบ่อยเดี๋ยวมันเสียง่าย ขวดแค่นี้กำลังพอดี กินได้ประมาณ 3-4 ครั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บในตู้เย็นนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสูตรดีๆ เด็ดๆ แล้วก็อาหารอร่อยๆมาฝากทุกคนเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ